วันนี้มีลำโพงพกพาตัวเล็กที่เสียงไม่เล็กมาแนะนำ นั่นคือ Tribit Pocket Go ลำโพงตัวกระทัดรัด ราคาอยู่ในกลุ่มหลักร้อย แต่ฟีเจอร์และเสียงที่ได้เกินคาดมากๆ อย่างแรกคือเรื่องดีไซน์ ลำโพงตัวนี้เล็ก น้ำหนักเบา พกพาสะดวกมากๆ จะใส่กระเป๋ากางเกง หรือกระเป๋าสะพาย ก็ยังเหลือที่วัสดุงานประกอบแน่น ปุ่มต่างๆใช้งานง่าย และวางตำแหน่งดี มีสายคล้องติดมาให้ ทำให้หยิบจับและพกเดินทางสบายๆ ทีนี้มาดูเรื่องสเปคกันบ้าง รุ่นนี้ใช้บลูทูธ หกจุดศูนย์ เชื่อมต่อได้เสถียรและไกลประมาณ สิบห้า เมตร มีมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกแปด เหมาะกับการใช้งานกลางแจ้งสุดๆ ไม่ว่าจะโดนน้ำ ฝน หรือฝุ่น ก็ยังใช้งานได้ไม่ต้องลุ้น กำลังขับลำโพงอยู่ที่ เจ็ด วัตต์ พร้อมกับไดรเวอร์ขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตร และมี Passive Radiator ช่วยเสริมแรงเบสให้แน่นขึ้น รองรับการเล่นเพลงผ่าน ที เอฟ Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้นานสุดประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง แล้วก็ชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี-C ฟีเจอร์พิเศษก็มีเพียบ ทั้ง Stereo Mode ที่สามารถใช้ลำโพง สอง ตัว เชื่อมกันเป็นซ้ายขวาได้ แต่ต้องใช้รุ่นเดียวกันนะครับ และยังเชื่อมกับ Tribit App เพื่อปรับ อี คิว และการตั้งค่าต่างๆได้ อีกทั้งยังมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ด้วยนะ มาถึงเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเสียงครับ ต้องบอกเลยว่าผมประหลาดใจมาก เพราะว่าตัวมันเล็กแต่เสียงคือแน่นจริงจัง โดยเฉพาะย่านเบสที่มาแบบเป็นลูกๆ มีกำลังและมีน้ำหนัก เสียงลงได้ลึกประมาณหนึ่ง ฟังแล้วรู้สึกสะใจมาก ส่วนเสียงกลางให้รายละเอียดดี เสียงร้องชัดเจนไม่จม เครื่องดนตรีแยกตำแหน่งดี ไม่มั่ว ไม่ปะทะกัน เสียงแหลมมีประกายใสพอดี ไม่แหลมบาดหู ทำให้ปลายเสียงชัดและฟังได้สบาย โดยรวมเวทีเสียงอยู่ในระดับกลาง แต่รายละเอียดครบ และเสียงดังเกินตัวมากๆ ทำให้การฟังเพลงสนุกขึ้นเยอะเลย ส่วนการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันก็ง่ายมาก ปุ่มควบคุมไม่เยอะจนงง เล่นหยุดเพลง ปรับเสียง เปลี่ยนเพลง รับสายได้ครบ ไฟสถานะก็บอกข้อมูลชัด เช่น การเชื่อมต่อ การชาร์จ หรือแบตใกล้หมด ถ้าไม่มีการใช้งาน ลำโพงก็จะปิดเองเพื่อประหยัดแบตอีกด้วย สรุปง่ายๆก็คือ Tribit Pocket Go เป็นลำโพงพกพาตัวเล็กที่ครบเครื่องมากๆ เหมาะกับคนที่อยากได้ลำโพงเสียงดี พกง่าย ทน ใช้งานได้ทุกสถานการณ์ และที่สำคัญ ราคายังอยู่แค่ระดับหลักร้อยเท่านั้นเอง ถือว่าคุ้มมากจริงๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ
Woke up in tears with you by my side, a breath of relief, and I realize, no, we're not promised tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you.
All the pretty girls in the world, but I'm in this space with you. Color of the line, I came to find my fire is fade with you. Heard that I stay With you, fly great escape with you. Oh.
So don't you worry, I'll be there whenever you want me.
I need somebody who can love me at my worst. Though I'm not perfect, but I hope you see my worth. This is only you know.
And I say, oh, the way I breathe you in, it's the texture of your skin. I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go. And I say, oh, there's nothing like your touch. It's the way you lift me up.
Now it would begin for summer is for falling in love.